สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุณรตีค่ะ วันนี้คุณรตีพาเดินทางโดยเครื่องบิน โดยเราจะเริ่มบินจากสนามบินเมืองโคโลนประเทศเยอรมนี ไปที่สนามบินบูดาเปสต์ประเทศฮังการีนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปดูค่ะว่าเมื่อเราบินไปถึงสนามบินบูดาเปสต์ประเทศฮังการีแล้ว เราจะทำยังไงกันต่อไป ตามไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ หลังจากที่ลงจากเครื่องบินแล้วเราก็เดินเข้ามาในตัวอาคารค่ะ ซึ่งสนามบินบูดาเปสต์และเมืองบูดาเปสต์ก็เป็นเมืองหรือเป็นสถานที่ที่พวกเราจะมาท่องเที่ยวในคราวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นพอมาถึงสนามบินเราก็ต้องหาทางออก ให้มองหาป้ายแล้วก็ลูกศรชี้บอกทางนะคะ ให้สังเกตป้ายคำว่าทางออกหรือ exit ที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ baggage claim หรือรับกระเป๋า หลังจากนั้นก็เดินตามป้ายตามลูกศรชี้บอกทางนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ
พวกเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตามป้ายทางออกค่ะ ไปค่ะ ผู้โดยสารบางส่วนก็รอขึ้นเครื่องอยู่นะคะ เดินตามลูกศรเลยค่ะ ชี้ไปทางออก พวกเราก็เดินออกไปด้านนี้ ไปค่ะ พวกเราเดินตามลูกศร รับกระเป๋า กับทางออกนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ สังเกตเหมือนกับว่าผู้โดยสารไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า หรือเขาอาจจะอยู่ส่วนอื่นก็ได้ หรือยังไงคะ แต่ตอนนี้เวลาท้องถิ่นคือประมาณ 20:30 น.นะคะ ในระหว่างทางเดินเขาก็มีภาพวาดตามฝาผนัง ดูสวยงาม เหมือนโฆษณาอะไรหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ ด้านนอกเนี่ยมืดแล้วนะคะ คือมองไม่เห็นวิวทิวทัศน์ ค่ะ เดินตามลูกศรรับกระเป๋าแล้วก็ทางออกนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยค่ะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ รับกระเป๋าแล้วก็ทางออกนะคะ ไปค่ะ ลงบันไดเลื่อนไปอีก ไปค่ะ ตามลูกศรออกไปอีกนะคะ ยังไม่ถึงที่รับกระเป๋า เขาก็จะมีเปลี่ยนเครื่องต่อเครื่อง ไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะ ดูด้านนี้ เปลี่ยนเครื่องต่อเครื่องไปด้านไหนรับกระเป๋า แล้วก็ออกนะคะ
พอมาถึงจุดนี้ตรงนี้ตั้งข้อสังเกตไหมคะว่าทำไมพวกเราพอมาถึงแล้วเดินเข้ามาภายในอาคารผู้โดยสาร หลังจากนั้นก็เดินไปรับกระเป๋าแล้วก็เดินออกไปได้เลยทำไมไม่มีการตรวจคนเข้าเมืองหรือไม่มีการสแตมป์เข้าเมืองนะคะคำตอบก็คืออย่างตัวคุณรตีเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีวีซ่าเป็นผู้อาศัยอยู่ในประเทศเยอรมนีนะคะส่วนคุณผู้ชายเขาเป็นคนเยอรมันเพราะฉะนั้นเวลาเราบินหรือเราเดินทางภายในประเทศกลุ่มเชงเก้นเนี่ยเราไม่ต้องการวีซ่าเราไม่ต้องการที่จะสแตมป์เข้าเมืองใดๆทั้งสิ้นคือบินออกจากเมืองนี้ประเทศนี้อย่างเช่นเราบินออกจากโคโลนประเทศเยอรมนีก็ไม่ต้องสแตมป์ออกเมืองไม่ต้องตรวจคนออกเมืองใดๆทั้งสิ้นพอมาถึงสนามบินบูดาเปสต์ประเทศฮังการีก็ไม่ต้องสแตมป์เข้าเมืองใดๆทั้งสิ้นก็เดินออกมาได้เลยนะคะหรือถ้าท่านใดเป็นนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวถ้าได้รับวีซ่าเชงเก้นแล้วก็สามารถเดินทางเข้าออกประเทศใดๆก็ได้ในกลุ่มเชงเก้นโดยไม่ต้องขอวีซ่าโดยไม่ต้องสแตมป์เข้าเมืองหรือตรวจคนเข้าเมืองอีกนะคะ
เดินเข้ามาในห้องโถงนี้นะคะ เป็นห้องโถงสายพานรับกระเป๋าค่ะ ฝั่งนี้ ด้านโน้นด้วยนะคะ ห้องโถงใหญ่ มีสายพานรับกระเป๋ากี่หมายเลข 1 2 3 4 นะคะ พวกเรามารอรับ น่าจะเป็นสายพานที่2ค่ะ เที่ยวบินที่มาจากเมืองโคโลน ประเทศเยอรมนีรับกระเป๋าที่สายพานนี้นะคะ ตอนนี้สายพานเริ่มหมุนแล้วนะคะ กระเป๋าพวกเรามาแล้วค่ะเนี่ย มีกระเป๋าที่ต้องโหลดอยู่ใบเดียว <laughs> สัมภาระเยอะนะคะถ้ากระเป๋าหิ้วขึ้นเครื่อง2ใบไม่พอก็เลยใช้กระเป๋าใบใหญ่1ใบ ได้กระเป๋าเรียบร้อยนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวเราหาทางไปโรงแรมที่พักที่พวกเราจองไว้ในเมืองนะคะไปกันค่ะรับกระเป๋าเดินทางเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ เดินออกไปข้างนอกเลยค่ะ ไม่มีสิ่งของต้องสำแดงนะคะ แล้วก็ไม่มีใครยืนรอตรวจอยู่แถวนี้ เดินออกไปเลยค่ะ มีคนมารับไหมเนี่ย ไม่มีนะคะเรามาเองเดินทางเองไปไหนไปมาไหนเองนะคะ ไม่ต้องมีใครมารับหาทางออกไปค่ะ ไปที่ไหนนะคะเราเดินออกไปข้างนอกนะคะนี่ตามป้ายเนี้ย เป็นรถบัสนะคะเดินออกไปตรงนี้เลย ไปค่ะถ้าเดินออกมานะคะถ้าจะไปแท็กซี่ก็อยู่ตรงนั้นค่ะเคาน์เตอร์ของแท็กซี่ ก็ติดต่อได้เลยนะคะแต่พวกเราจะไปรถบัสค่ะ เนี่ย ไปด้านนี้นะคะ ไปดูกันค่ะว่าจะไปยังไง เดินสำรวจก่อนนะคะ ว่าไปยังไงมายังไง นี่ค่ะ ฝั่งนี้น่าจะเป็นโซนป้ายรถเมล์ค่ะ ดูผู้คนยืนรอกันอยู่นะคะ เขาจะมีแบ่งเป็นโซนที่คนมาถึง ว่า รถบัสหมายเลขที่เท่าไหร่นะคะ มาถึงตรงนี้นะคะแถวนี้เป็น ป้ายรถเมล์ค่ะแล้วพวกเรามายืนอยู่นี่เห็นไหมคะมีบอร์ดบอกว่ารถเมล์สายที่เท่าไหร่ อีกกี่นาทีถึงจะมานะคะ นี่ค่ะ รถบัสคันที่พวกเราจะไปมาแล้วนะคะหมายเลข 100E นะคะ นี่ค่ะผู้โดยสารก็เตรียมขึ้นรถบัสใช้บริการรถบัสจากสนามบินบูดาเปสต์เข้าไปในเมืองนะคะแล้วก็ดูว่าเราจะนั่งไปไหนแล้วก็นั่งรถบัสหมายเลขที่เท่าไหร่ ส่วนการซื้อตั๋วนะคะเราจะซื้อตั๋วออนไลน์มาล่วงหน้าแล้วก็ได้หรือถ้าใครไม่ได้ซื้อตั๋วออนไลน์มาก็มาซื้อกับคนขับรถบัสตรงนี้นะคะก็ใช้ credit card ซื้อบัตรซื้อตั๋วโดยสารนะคะอันนี้รถบัสเริ่ม พอเรานั่งรถบัสสาย 100E นี่ค่ะ มาจากสนามบินบูดาเปสต์นะคะแล้วมาลงที่สถานีเนี่ย นี่ค่ะ ระยะเวลาประมาณ40นาทีนะคะ เดี๋ยวตามพวกเราไปนะคะว่าหลังจากนี้พวกเราจะไปที่ไหนกันต่อ ตรงป้ายรถเมล์ตรงนี้นะคะ มีร้านนวดไทยด้วยเห็นไหมคะ มีไทยมาสซาจอยู่ตรงนี้ ชดา ไทยมาสซาจ พอเรามาถึงโรงแรมแฮมตันในเมืองบูดาเปสต์แล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังเช็คอิน นะคะในล็อบบี้ ก็สวยค่ะ นะคะ ดูด้านนี้ค่ะ เช็คอินเรียบร้อยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นไปที่ห้องพัก วันนี้ได้ห้องพัก312ค่ะ รอขึ้นลิฟต์ โรงแรมเขามีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ วันนี้พวกเราจะพักที่ชั้น 3 ค่ะแล้วนะคะ ห้องพักพวกเราห้องที่ 312 ค่ะไปเดินไปด้านนี้นะคะถึงแล้วค่ะ ห้อง 312 นะคะ ดูเข้าไปข้างในค่ะ เป็นยังไง เนี่ย ห้องพักของพวกเราในค่ำคืนนี้นะคะ ดูเข้ามา ตรงนี้ก็เป็นไม้ปูพื้น แต่ด้านนี้เป็นพรมนะคะ มีเตียง2เตียงค่ะ เป็นห้องที่ไม่สูบบุหรี่ ดูเขาจัดไว้ต้อนรับแขกนะคะ บูดาเพสต์ นะคะ ช่วงนี้ยังมืดอยู่ค่ะด้านนอกมองไม่เห็นอะไร ชมเฉพาะในห้องนี่แหละค่ะ ที่มีไฟ นะคะ ตรงเนี้ยเป็นเคาน์เตอร์เครื่องดื่ม ชากาแฟมีน้ำเปล่า ให้ด้วย2ขวดนะคะ ดูด้านนี้ค่ะ ห้องน้ำก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ก็เป็นห้องอาบน้ำ ตรงนี้นะคะ เป็นห้องส้วม ตรงนั้นเป็นอ่างล้างมือล้างหน้า นะคะ ห้องก็ไม่ได้เล็กได้ใหญ่มากเกินไปค่ะ ก็ถือว่าโอเค ส่วนที่ห้อยแขวนเสื้อผ้าก็จะประมาณนี้ ไม่ได้เป็นตู้นะคะ นี่ค่ะ ที่โรงแรมแฮมตันบายฮิลตัน ในเมือง บูดาเปสต์ ประเทศฮังการีนะคะ